สวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาทำปุ๋ย เอ บี นะครับ ซึ่งปุ๋ย เอ บี ก็คือปุ๋ยที่ ใช้ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกนั่นเองนะครับ วันนี้จะพามาทำสูตรลดต้นทุนนะครับ จากราคาในท้องตลาดเนี่ยลิตรหนึ่งร้อยกว่าบาท ผมจะพามาทำให้ถูกกว่านั้นนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วปุ๋ย เอ บี ก็สามารถใช้กับทุกพืชได้เลยนะครับ ที่สวนใช้ในการปลูกเมลอนข้างหลังนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทุกท่านไปทำกันนะครับ อัตรานี้เราจะผสมน้ำนะครับ เราใช้น้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ยี่สิบ ลิตร อย่างแรกที่เราจะต้องผสมนะครับ อันนี้เราจะทำปุ๋ยสต๊อก A นะครับ ที่เราต้องใช้ก็คือ เราจะใช้ปุ๋ยแคลเซียมไนเตรตนะครับ สูตร สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง กิโลกับอีก สาม ขีดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องทำให้ กดหนึ่งครั้งนะครับ ให้เป็น ศูนย์นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ เลือกหน่วยเป็นกรัมนะครับ อันนี้เราจะ ชั่งสามครั้งนะครับ อันนี้เราจะให้ได้ พันกรัม อันนี้ หนึ่งกิโลแรกนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะใส่ ธาตุเหล็กนะครับ ธาตุเหล็กเราจะใส่ แปดสิบ กรัมนะครับ แปดสิบ กรัม จะล้างด้วยเลย จากนั้นเราก็จะคนให้ละลายนะครับ ตัวแคลเซียมไนเตรตตัวนี้จะ ละลายน้ำ อ่า มันจะเป็นเม็ดนะครับเราต้องคนให้ ละลายให้ให้ดีนะครับ สำหรับปุ๋ยสต๊อก A ก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือ แคลเซียมไนเตรตกับ ธาตุเหล็กนะครับ คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะละลายนะครับจากนั้นก็ ปิดฝาถังนะครับเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เวลาใช้เราก็จะใช้ร่วมกับ ปุ๋ย B นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับปุ๋ย A นะครับต่อไปเราจะทำปุ๋ย B กันนะครับ แล้วก็ใช้ถังขนาดเดียวกันนะครับใส่น้ำยี่สิบลิตรนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับอุปกรณ์ในการทำปุ๋ยสต๊อก B นะครับ เริ่มต้นด้วย ปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ สูตร สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็เป็น แมกนีเซียมซัลเฟตนะครับ แล้วก็ โมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตนะครับ สูตร ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ นะครับ แล้วก็สุดท้าย สุดท้ายก็จะเป็นปุ๋ยนิกสเปรย์นะครับอันนี้เป็นธาตุอาหาร ธาตุอาหารเสริมนะครับหรือว่าจุลธาตุนะครับก็จะอยู่ใน ตัวของนิกสเปรย์ตัวนี้ ใช้ไม่เยอะนะครับอ่ะนะครับลงมือทำกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับต้องกดแทให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ อ่านะครับ เราจะใช้โพแทสเซียมไนเตรต หนึ่งกิโลกรัมกับอีกสองขีดนะครับ อันนี้อาจจะต้องชั่งสองครั้งนะครับครั้งละหกร้อยกรัมนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนจะได้หรือเปล่า ครับชั่งทีละหกร้อยกรัมนะครับ ต่อไปเป็นปุ๋ยแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับ อันนี้เราจะใช้ในอัตราหนึ่งกิโลกรัมนะครับ เราเก้าร้อยกรัมก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นปุ๋ยโมโนโพแทสเซียม ฟอสเฟตนะครับ สูตรศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่อันนี้เราจะใช้ในอัตรา ห้าร้อย สามสิบกรัมนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือปุ๋ยนิกสเปรย์นะครับ อันนี้ใส่หนึ่งร้อยกรัมนะครับ จากนั้นก็คนให้ละลายนะครับ
สำหรับส่วนผสมทั้งหมดนะครับ เราสามารถที่จะ สั่งทางช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือตามเพจต่างๆก็ได้นะครับ ตามความสะดวกของคุณผู้ชมเลยนะครับ หรือถ้าหากมีร้านค้าเกษตรที่ไหนที่มี ปุ๋ยพวกนี้ครบก็เป็นโชคดีของคุณผู้ชมไปนะครับ แล้วก็ สำหรับส่วนผสมนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะดูส่วนผสมทั้งหมดได้ที่คำอธิบายด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับปุ๋ยสต๊อก B นะครับ จำนวน ยี่สิบ ลิตรนะครับ วิธีการเก็บรักษาก็เหมือนกันนะครับ ก็ปิดฝาเก็บในที่ร่มนะครับ ปุ๋ยทั้งสองสูตรทั้ง A ทั้ง B นะครับสามารถ เก็บได้นาน สอง ปีนะครับเก็บในที่ร่มนะครับแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับอัตราการใช้ที่สวนนะครับผมใช้กับเมลอนนะครับ ก็จะใช้ อัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็คืออันนี้ขวดหนึ่งลิตรนะครับผมจะใช้อันนี้เป็นปุ๋ย A นะครับจะสีแบบนี้นะครับสีแดงๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้ครึ่งลิตร ปุ๋ย B นะครับก็จะสีแบบนี้นะครับดูความแตกต่าง
เข้มกับเหลืองอ่อน
อืม ก็จะเป็น ครึ่งลิตรเหมือนกันนะครับก็จะใช้ รวมกันนะครับ สำหรับ การใช้นะครับสามารถใช้ ราดทางดินก็ได้นะครับ ในอัตรา A กับ B นะครับ อย่างละครึ่งนะครับ ผสมกันให้ได้ หนึ่งร้อยซีซีนะครับ หรือว่า อาจจะเป็นขวด เอ็ม ร้อย ก็ได้นะครับ ผสมน้ำสัก ยี่สิบ ลิตรนะครับ แล้วก็ลดลาดทางดินไปเลยนะครับ หรือไม่ก็ถ้าใช้ในการฉีดพ่นนะครับ ก็จะต้องใช้ในอัตราที่เจือจางลงมานะครับ ก็จะเป็นอัตราหนึ่งต่อสองร้อยนะครับ สิบ ลิตร อ๋อไม่ใช่สิ สิบ ซีซีต่อน้ำ อ่า สอง ยี่สิบ ลิตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเติมปุ๋ยที่โรงเมลอนกันครับ ไม่ได้เติมปุ๋ยสองวันเหมือนน้ำเปล่าเลยนะครับ เราจะเติมปุ๋ยนะครับให้กับโรงเมลอนนะครับ ก็จะใส่ หนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อสองร้อยเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้เราให้ ไปกับน้ำทุกวันนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ย B นะครับ คำเตือนนะครับ เราไม่ควรผสมปุ๋ย A กับปุ๋ย B ในอัตราเข้มข้นนะครับ ผสมด้วยกันไม่ได้นะครับ จะต้องผสม ลงในถังน้ำแบบนี้นะครับ เดี๋ยววัดค่า อี ซี ดูนะครับ แล้วก็จะต้องคุม นะครับ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไมโครซีเมนส์นะครับ ก็จะคุมให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ให้เกิน สองพัน ที่เราจะจะให้กับเมลอน เดี๋ยวไปดูเมลอนในโรงเรียนกันครับ ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว และนี่ก็คือ วิธีการทำปุ๋ย เอ บี นะครับ แบบประหยัดต้นทุนนะครับ จากราคาที่ผมเช็คนะครับ ก็ในท้องตลาด ก็อยู่ประมาณลิตรหนึ่งเกือบสองร้อยนะครับ ถ้าเรามาทำเอาก็ ประหยัดต้นทุนได้หลายเท่าตัวเลยนะครับ ก็ สูตรนี้นะครับ เป็นสูตร บำรุงต้นนะครับ สำหรับการปลูกใหม่ๆนะครับ เราใช้สูตรนี้ ครับ ถ้าเป็นสูตรที่ต้องใช้ บำรุงบำรุงผลก็ก็จะต้องมีการเติมสารอีกตัวหนึ่งลงไปนะครับ ก็เอาไว้โอกาสหน้านะครับ ตอนนี้ดู ผลงานสูตรนี้นะครับ ก็ เมลอนก็สวยโอเคนะครับ สวยใช้ได้เลย แค่ปุ๋ยสูตรนี้อย่างเดียวนะครับ ที่เราใช้ กันมาประมาณเกือบใกล้จะเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เมลอนก็ ครับกำลังจะ ได้ผสมเกสรนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสวนธนาพาเพลินด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
อืม รสชาติเหมือนเมลอนเลยอะ
เอาก็เมลอนเนาะ
หวานอะ อร่อย
<laughs> บักเมลอนหน่อย
หมักอ่อน
<laughs>